สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ เจอกันงวดวันที่ 28 เดือน 6 64 นะคะ หวยลาวพัฒนานะคะ วันนี้นะคะก็มีสูตร 2 ตัว 3 ตัวนะคะ รูดวิ่งนะคะ จะมาเน้นนะคะ เน้นๆนะคะ รูดวิ่งนะคะ วันนี้ไม่มีตัวเด่นจะไม่เด่นนะคะ เราจะรูดจะวิ่งเลยนะคะ 2 ตัวนะคะ แล้วก็มี 3 ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ คำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อาจจะมีเข้ามีหลุดนะ ก็โปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงนะคะ ขอย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทาง ตัวเลขนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเนาะ เราคำนวณได้ตัวไหนเราก็มาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ รูดวิ่งนะคะ วันนี้สูตรรูดวิ่งนะคะ ก็จะเจาะเน้นให้ด้วยนะคะ เจาะเน้นให้2ตัวนะคะ2คู่นะคะสำหรับ2ตัวนะคะ2ตัวบนล่างนะคะ เราจะเน้นให้ ยังไงอะรูดวิ่ง อย่างละ2คู่นะคะ แล้วก็จะมี3ตัวนะคะ เราจะเจาะ3ตัวให้นะคะ ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เราก็จะมารับชมเลยนะคะ สูตรนี้ เรา ได้สูตรมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมา แนวทางนะคะงวดวันที่28 เดือน 6 64 หวยลาวพัฒนานะคะ สูตรคัดพิเศษลงไปแล้วนะคะ สูตรคัดพิเศษลงไปแล้ว แล้วก็สูตรเจาะเน้นๆนะคะ เด่น เราก็ลงไปแล้วนะคะ ลงไป2คลิปแล้วนะคะ เราก็ลงไปทั้งสูตร1สูตร2ลงไปแล้วนะคะ อันนี้สูตร3นะคะ สูตร1สูตร2งวดที่แล้วเราเข้าทั้ง2สูตรเลยนะคะ ก็ รับชมกันได้เนาะสำหรับสูตรคัดพิเศษนี้เข้าบ่อยมากนะคะ ค่ะ สูตรนี้เราก็จะมาชมกันเลยเนาะ เด่น รูดนะคะ วิ่งนะคะ รูด 7นะคะ รูด7วิ่ง9นะคะสำหรับรูด7วิ่ง9นะคะ เราก็จะมาเจาะ เน้นๆนะคะ เราก็จะเน้นให้เนาะ เน้นให้2คู่นะคะ 74นะคะ75นะคะสำหรับเราเน้นนะคะเน้นๆเนาะ เน้น7นะคะรูด7นะคะรูด7เนาะรูด7วิ่ง7วิ่ง9นะคะเดี๋ยวเรามา เน้นให้นะคะ98นะคะ95นะคะ สำหรับ3ตัวนะคะ3ตัว3ตัวนะคะตรงโต๊ดนะคะ ตรงโต๊ด3ตัวตรงโต๊ดนะคะ มีทั้งหมด4คู่นะคะเราจับให้4คู่เนาะ9 8 2นะคะ9 8 3 6 9 8นะคะ9 6 0นะคะสำหรับ3ตัวตรงโต๊ดนะคะ มีทั้งหมด4หางนะคะ3ตัวตรงโต๊ดนะคะ สูตรนี้สูตรรูดวิ่งนะคะสูตรรูดวิ่งแล้วเน้นให้นะคะเน้น74 75เน้น98 95นะคะ รูด7วิ่ง9นะคะสำหรับ3ตัวตรงโต๊ด982 983 698 960นะคะ แคปไว้จดไว้นะคะใครชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะเราเน้นให้นะคะเน้น74 75นะคะเน้น98 95นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะเน้น9นะคะเราจะเน้น9วิ่ง9รูด7นะคะ3ตัวนะคะเราก็มีทั้งหมด4หางนะคะ ใครชอบก็แคปไว้จดไว้ใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงนะคะเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะเป็นแค่แนวทาง ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีทุกท่านค่ะไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ